พี่ว่าไอ้แก้วใบเนี้ย มันผ่านมากี่ปากแล้วอะ ผมว่าถ้ามันมีชีวิตนะ แม่งต้องโทรมมากอะ
รู้ป่ะ แก้วแต่ละใบอ่ะมันก็มีเรื่องเล่าของมันอยู่ ในแต่ละคืนแต่ละคืนอ่ะเรื่องเล่าของมันก็ต่างกันไป อย่างแก้วใบเนี้ย เรื่องมีอยู่ว่า
เมื่อคืนก่อนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตอบมาสิ ตอนทำให้คิด ทีเงี้ยมันเงียบ เลดี้เจอต้องปะ
ไม่เจอเลยว่ะ มันหายไปไหนของมันวะ
มันหายไปไหนของมันวะ เราไปดูที่อื่นกันไหม
เออ ไปดิ
เฮ้ยแงมองใครอยู่วะ
เปล่านี่เปล่า แล้วมึงหอบหนังสืออะไรเยอะแยะเนี่ย
เชี่ยหนังสือพรุ่งนี้แม่งมีสอบ
สอบเสิร์ฟอะไรไปคลายเครียดดีกว่าคืนนี้
พอเลยมึงไอ้เหี้ยเมื่อคืนแม่งไม่ได้อ่านหนังสือเลยพากูไปกินเหล้าเนี่ย มึงชวนสาวๆไปแทนดิ
สาวๆที่ไหนวะ มีกูก็ชวน
ข้างหลังมึงไง
เจอตัวแล้วก็เคลียร์กันเองนะ
เราไม่รู้เมื่อคืนเราจำอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ย พูดงี้หมาไปปะ แล้วเจ้ายังไง
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ ก็เราจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะตื่นมาอีกทีมันเช้าแล้วอ่ะ
นี่มาได้ไงเนี่ยหน้าตาไม่คุ้นเลย
มาหาเพื่อนค่ะ
เพื่อนเลดี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
โลกสมัยนี้วิบัติหญิงอยากเป็นชายชายอยากเป็นหญิง
จะบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ว่างั้น
ฮัลโหลเมย์ ติดธุระอยู่อ่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ แค่นี้ละ
มีแฟนแล้วทำตัวงี้เหรอวะ ชั่วไปปะ
จะโทษเราฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ปะ มันก็เมาหมดทุกคนอ่ะ เออ เก๋ กูเจอผู้หญิงข้างหน้าร้านยังเด็ดอ่ะ
คนไหนวะ
ใส่กระโปรงสั้นๆอ่ะ
ชุดนักศึกษาปะ
นั่นแหละ
ใช้ได้แจ่มแจ่ม
มึงนี่สเปคเดียวกูเลย
เออ
เฮ้ย เจอแม่ของลูกกูแล้วอ่ะ
ไหนดี
แล้วมึงเอาน้องเมย์ไว้ไหนแล้ววะ
น้องเมย์อะไร
เอาเฮ้ยหนีมาเที่ยวนะไม่อยากอ่านหนังสือ
ก็ต้องพักผ่อนกันบ้าง
เฮ้ยเพื่อนมึงเหรอ
เออดี
เฮ้ยมานั่งด้วยกันดิ
แหม
มานั่งด้วยกันดิ
เข้าไปข้างใน
แล้วเป็นไงวะวันนี้ไปไหนมาบ้างเนี่ย
โอ้ยวันนี้กูมีสอบว่ะ
ได้ปะ
โอ้เฮียยากสัตว์
เธอ ชื่ออะไรอ่ะ
หนัก
วันนี้ก็มานั่งชิลอย่างเงี้ยแหละ
เออเป็นเพื่อนกันใช่ปะ
แล้วพรุ่งนี้มีสอบปะเนี่ย
มีไม่ได้อ่านหนังสือเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไปห้องน้ำเลย ลุกลุกลุก
สงกรานต์ เดี๋ยวมึงดูนะ วันเนี้ย กูจะสอยดาวให้ได้เลย
สูงนะเว้ย มึงอย่าทำตัวเร็วดิ แฟนมึงก็มีแล้ว
ไม่ใช่ กูหมายถึงกูจะดูแล take care เขาอย่างดีไม่ให้เขาลืมกูเลยไง มึงคิดเลยอกุศลเนาะ
ให้เขาตื่นขึ้นมาแล้วจำชื่อมึงให้ได้ก่อนเถอะ
มึงคอยดูแล้วกันนะ
ทำอะไรอยู่อะตัวเอง มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ
เมย์ เมย์ฟังพี่ก่อนเมย์
พอเถอะพี่ต้อง สันดานพี่มันคงไม่เปลี่ยนจริงๆ